ส่วนเรื่องนี้นี่ก็เป็นกระแสออนไลน์ที่ดังมากๆจริงๆฮะท่านผู้ชมจริงๆคุณเป็นทาสแมวไหม
ก็เบาๆเบา
อ๋อเบาๆเบาๆ แล้วถ้าถ้าน้องเอวาล่ะ
ๆ น้องเอวา เดี๋ยวสิ น้องเอวานี่เป็นเสือไม่ใช่เหรอ
เป็นเสือไงตอนเนี้ย
แต่ดูสิ ดิฉันน่ะเห็นรูปนะ ดิฉันแอบคิดในใจว่า เอ๊ะ ผิดสปีชีส์หรือเปล่าผสมข้ามสายพันธุ์หรือเปล่า
เออดูสิ
ทำไมเสือถึงดูเหมือนแมวขนาดนี้
เออดูดูดูตอนที่พี่เลี้ยงเขาไปลูบหัว
โอ
แล้วดูความความน่ารักของน้องดูสิ
้ยเอ็นดู ดูสิดูดิ ดูสิ เห็นไหม ดู ดูตาเขาสิแบ๊วมากเลยอะ ดูหูสิคุณคุณเป้
โอ้โห
ดูสิ
ทุกอิริยาบถ
โอ้โห
ถามพี่เอผู้กำกับเวทีที่เป็นทาสแมวเห็นน้องเอวาอยากจะเป็นทาสน้องเอวาด้วยไหมฮะ อ๋อไม่ไหว <laughs> ตัวใหญ่เกิน
<laughs>
ให้ให้ไปแล้วไปลูบหัวกล้าไหมแบบพี่เลี้ยง เหมือนแบบเกาเกาค้างเมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวมานี่มานี่
อา
อ๋อไม่เอาถึงแม้จะน่ารักบ้องแบ้วอย่างนี้
ป้อนยาได้ไหมป้อนยา
ก็ไม่ไหว
ป้อนยาแล้วกัน เวลาน้องป่วยป้อนยาหน่อยเข้าปากงี้
อ๋อ เออพี่พี่เอ๋พี่เอ๋ผู้กำกับบอกยังไงก็ไม่เอาคือพี่เอ๋เนี่ยแกรักแมวมาก
<laughs> เดี๋ยวงับมือก่อน ใช่ค่ะ
แกแกพูดถึงแมวไม่ได้เลยแกจะอินมากมีความฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งถามน้องเอวาไม่เอา
อา
<laughs> ต่อให้น่ารักแบบนี้พี่เอ๋บอกไม่เอาเหมือนกันเพราะยังไงมันก็คือเสือแต่มันน่ารักเนาะ
<laughs> ค่ะ อ้าว มันน่ารักมากนะใช่
เออมันน่ารักมากมันน่ารักมากเนาะท่านผู้ชมก็อย่างที่เราทราบกันเลยเนาะไม่ต้องคงไม่ต้องพูดถึงประวัติอะไรของน้องเขาอะ
อะไปดูได้ที่ไหนดีกว่า
ไนท์ซาฟารีที่เชียงใหม่
อืม
ผมว่าตอนเนี้ยมันเป็นกระแสของสวนสัตว์จริงๆนะปีเนี้ยเป็นปีทองของสวนสัตว์บ้านเราเลยนะท่านผู้ชมนะเออ
ใช่ค่ะ นี่คนจะไปเข้าคิวเหมือนหมูเด้งไหมเนี่ย
ผมว่าไม่พลาดอะ
ตอนนี้ยาวแล้ว ยาวไปถึงทางเข้าแล้ว
เพราะ เพราะคุณโออย่าลืม
ค่ะ
ว่าบ้านเราเนี่ยมีฐานแฟนคลับที่เป็นทาสแมวอะ
ค่ะ
เยอะอยู่แล้ว
ใช่
แล้วพอเจอแบบเนี้ยคือ
ดูสิโอ้โฮดูสิ
คือเขามีความน่ารักน่าแมวที่บ้านยังน่ากลัวกว่าเนี่ย นึกออกไหมถูกไหม
<laughs>
แมวที่บ้านเนี่ยบางทีหน้าตามันยังไม่เป็นมิตรอย่างเงี้ย
<chuckles> เวลามันงอนน่ะ <chuckles> เออ
ถูกเนี่ยผมเชื่อว่า มันเป็นกระแสของสวนสัตว์จริงๆนะเพราะปกติแล้วสวนสัตว์เนี่ยจะมีแค่กลุ่มลูกค้าก็คือครอบครัวถูกไหมอย่างเราเนี่ยมีลูกเล็ก
ค่ะ ค่ะ
เออคุณเนี่ยลูกเพิ่งโตเป็นสาว
อา ก็ต้องพาไปสวนสัตว์หน่อยอา
ถูกไหมก็ต้องไปสวนสัตว์
ไปรู้จักสปีชีส์หน่อย ไปรู้จักว่าในโลกนี้มีสัตว์อะไรบ้าง
ถูก
มีสายพันธุ์อะไร
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอมีกระแสตั้งแต่หมูเด้งหมูด้วง เนอะ
หมูเด้ง หมูเด้ง คากิ
เออ
คากิ หมูด้วงไม่มีคุณ <chuckles>
ใช่ หมูด้วงมี
หมูด้วงด้วยเหรอ?
มี อยู่ที่ขอนแก่น
อืม อ๋อ
เอออยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่น
จ้ะ
เออเนี่ยโอ้โหคนนี่ไปกันเต็มไปหมดเลยแล้วมีน้องเอวามีที่ไหนอีกท่านผู้ชมลองทายกับผมดูสิว่าเนี่ยตอนนี้ก็ปลายพฤศจิกายนจนถึงสิ้นปีเนี่ยท่านว่าจะมี ดาวดวงใหม่มาอีกไหมเออ
ต้องลองทายกันดูนะเออ
ต้องลองทายกันดู
เดี๋ยวคุณเป้จะได้ตอบว่ามีไม่มี
เออ
เดี๋ยวรอดูไปอีกเดือนกว่าๆนะ
ผมว่าน่าจะมีนะผมว่าน่าจะมีนะ
จะผุดขึ้นมาได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอเหลืออีกหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์เองนะ
ผมว่าน่าจะมีนะ อ้าวก็ดูเอวาสิเอวาเขาไม่ได้เพิ่งเกิดเขาอยู่ตั้งนานแล้วแต่ไม่เป็นกระแส
อา
แต่พอคนถ่ายภาพแล้วแชร์ปุ๊บโอ้โหคือกระแสมันพร้อมไปอยู่แล้วเรื่องเรื่องเรื่องสัตว์น่ารักอ่ะเออ
จังหวะมันได้อะจังหวะมันได้อะช่วงเนี้ยเนาะ เดี๋ยวเราต้องรอดูอาจจะมีอีกนะต้องรอติดตามกัน
เออ